ต้องมาโชว์ท่าไว้สู้ได้นะ
สู้ได้เฮียก็สู้ไม่ได้ก็เอามีดไปฟันน้องไง แบบ
เฮ้ย
แพ้บาสแต่ในชีวิตจริงกูไม่แพ้มึงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปกลัวดิวะ
น้องมันอย่างตึงอ่ะเชี่ย แม่งตัวอย่างสูงอ่ะ
แบบถ้าเราเป็นเดียว แล้วก็รวมตัวเป็นศพ
แล้วเรา กระเด็นล้ออ่ะ
เดี๋ยวน้องฉกกระเด็นนะฮะ ก็
ไอ้น้องผมเอาน้ำไปน้องแม่งแดกหมดเลยเว้ย เชี่ย
น้องมัน ขโมยน้ำมึงอะนะ
โอ้ยน้ำหมดขวดอ่ะ
เออแล้วเรือไอ้โดนรุ่นใหญ่แล้วไอ้เหี้ยรุ่นเก่าอ่ะเดี๋ยวไม่กดใครจะกินน้ำมึงแน่แล้ว
ลงเล่นเออผมลงเล่นเลยมันต่อคิวลงเล่นปุ๊บแล้วน้ำกลับมากินน้ำน้ำหมดแล้ว ไอ้ขวดใหญ่เลยนะ
เออ แต่หลอกร้องเลยไหมเนี่ย
ร้องเลยแล้วขวดใหญ่หมดเลย
โดน
คิดว่ากินน้ำคน ลุก
ย้ายที่เล่นเดี๋ยว เยอะแยะไป
เออที่เล่นมันน้อย
ทีมเยอะแยะไปเออ กูจะไปขอเล่นกับไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเด็กเด็กตรง แถวบ้านป้ากูอะมันเอาแป้นบาสมาตั้งเลย ผมสูงมาตรฐานเลยอยากไปเล่นด้วยแต่ไม่กล้าขอเล่นด้วยเชื่อกูจะกล้าเดินเดินเข้าไปในบ้านเขาอะไปขอเล่นบาสด้วยดิก็ไม่ใช่ปะวะ
ไม่ได้กันแล้วมห้าวันศุกร์อะมวันศุกร์อะ วันเสาร์ไม่อยากไปวันเสาร์คิดว่าน้องมีไม่มาไว้พอบอกว่ามีคนมา ไม่มาเป็นน้องคนนั้นแหละมันเล่นนักเล่นทั้งวันเลยว่า
แล้ววันนี้มันเล่นวันนี้มันเล่นปะ
ตอนนี้ ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เลยนะให้ปอไปดูเลย
ไม่กล้าไปเลยเฮียนั่นไปแล้วน้องมันเล่นอยู่นี่กูอายใครขี้หน้าเลยกระจอกเกินไปสู้ไม่ได้
เออ ผ่านที่หน้าเรา
เออขี้แพ้อะน้องของบ้านตัวจริงอะมันสิ่งสนามซ้อมอะ หมูสนามจริง
ประสบการณ์ประสบการณ์ ตัวแข่งเลยนะตัวแข่งปริชาติ
ประสบการณ์ กูต้องไปแบบทำฉากข้างหลังอะ ลูกว่าเกี่ยวนิ้วกูเป็นแผลเลย ตรงนิ้วชี้อะแผลไม่ใหญ่เจ็บชิบหายปวดแม่งเป็นลวด โคตรปวดปวดปวดมือมากร้อง ไอ้เมื่อเช้าอ่ะกูโหลด Speed Drift มาเล่นใช่ปะ กูเล่นได้แป๊บเดียวกูลบเลยเฮีย
เหรอ
กูรับไม่ได้กับพื้นที่10 จิกอะที่เกมแข่งรถแท้ๆใช้10 จิกเลยไง
เออชุดมันราคาแพงไง
อ๋อ เจอหุ่นยนต์ตบอะแกขับรถหุ่นยนต์ใส่กูอะร้องเลย
เจอชุดรถคอนโทรล
เออรถหุ่นยนต์อะตัวใหม่อะรถสีแดงอะที่เป็นหุ่นยนต์ตัวแดงอะ นี่โคตรโคตรไวเลยเฮีย แกจะไวไปไหนวะรถคัสมีโง่ๆกูตามไม่ทันนี่เฮีย